สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับเราทีมงานป๋าเหลาเจริญทรัพย์ค่ะ รถติดนะคะ อี พี ที่แล้ว ทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะคะ ป๋าเหลาแกก็เลย จะดึงอีกสักรอบหนึ่ง
ขอโซมันยากก็ขอหัวครับว่าไปใส่มาใส่อยู่กับเขาอยู่ เบาน้ำเบาน้ำ
ลากครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ
มีแต่สิลูกอย่างเดียว
ลากครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอ้โห รถมันเป๋อะ
ล้อหน้าตกแล้วล้อหน้าตกล้อหน้า
มันจะตกฝั่งนู้นอ่ะ
รถมันเปียกไป รถมันเปียกไปมื่นไม่พุ่นเลยนี่
ไอ้ไปไอ้มันไปประธานมาโหลดเว้ยลองอะไร ก็จะไปหอดหอดไปตกมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยนาเขาอะไรนะ ครับ
เดียวเดียว
โอ้โห
แล้วมันมื่นไปรถมันที่
ที่เทอยู่ข้างในนะคะ
เออ รอบรอบ เห็นบ่นี่
เทเลย ดัมตรงนี้แหละ รอดูว่ารถเปล่าแกจะออกไปยังไงเนี่ยลื่นเหมือนกันนะคะเนี่ย ฝนไม่ได้ตกแรงนะคะ แต่มันตกพอให้แบบแฉะแล้วถนนเปียกอะแล้วมันตกมาตลอดแต่ไม่ตกแรง
ติดติดลมข้างนึงอยู่ มันปีดออกไปคุณ
ทางพุ่น
เออมันติดข้างคุณ
สิขึ้นลอยเลยป่ะล่ะ
มันติดข้างคุณ มาเดินหน้ามา
ดึง ดึงงาใหม่ออกแล้วแนะนำนั่น
เดินหน้ามาเลย มันติดมันติดข้างคุณ
ฝั่งนู้นมัน จม จมลึกนะคะ โอ้โห ดูนี่ ขนาดเกรดออกแล้วนะนี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขาจะเล่นถามให้คุณครับอยู่หมู่เพียง มันจะเต้นแล้วเดี๋ยวเรื่องมันจะเต้นมันเล่นถามได้ เอ้า เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดำอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ล้อหมุนติ้วติ้วเลย โอ้โห มาอีกคันนึงนะคะ เจออีกเที่ยวสองเที่ยวก็น่าจะเสร็จ แม่นบอปู อีกเที่ยวนึงบ่
สองเที่ยว
อีกสองเที่ยวเสร็จเลยนะ
เพื่อให้ทำมา
พี่หวังนะคะขับคันเอ็กเฟก ให้เดินหน้ามานะคะ โอ้ เสียงรถ ได้ยินแต่เสียงยังไม่เห็นรถเลย ข้างหน้านะคะ มาได้บ่ล่ะคือได้ยินแต่เสียง เอาหน้าเข้า มาแล้ว โอ้โห ดูดินมันยุบ เรียบร้อย
ดึงเอาวะ
ต้องดึงเข้า
พอยังเร็วเร็ว
โซ่ โซ่โซ่
เหยียบเมี่ยงก็ได้มัน
อย่าให้มันเป๊ะไปค่อยเอาเมิดเนาะ
เดี๋ยวความว่าขอมันก็จะเบิดนี่
หายเป็นห้อยอะไรไปแล้วนะ
เอารถดึงเข้า ไปเลย โอ้โอ้ เทเลย เรียบร้อยนะคะ เทเสร็จแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว
<laughs> ออกได้ไหมเอฟเฟกต์ของเรานะคะ
จับมือแน่ลูกพี่เฮา เราแม่สามขวดเฮา
แบกโซกลับไปกลับมา
ทั้งขับทั้งอันลงไปขอสู่อยู่ว่านี่แม่
<laughs> เรียบร้อยนะคะ เทเสร็จออกแล้ว ยังไงคลิปนี้ก็ขอล่ำลา ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ